ผมมาจากอุบลราชธานีเฮ้าเนี่ยครับกล้วยอุบลเออลินครับผม ดีกรีของบิ๊กอุบลนะครับรองแชมป์ประเทศไทย2สนามครับถ้วยสมเด็จประเทศ ครับ2สนามครับผมตากาบิ๊กอุบลก็จะมีน้ำเชื่อครับผมชุดละ 2,000 บาทครับผมตากา พ่อจะเป็นบิ๊กอุทัยครับแม่สายปานสุรินทร์ครับแต่ว่าผสมจริงนาคอก 1,500 บาทครับเป็นหยังบิ๊กอุบลคือผสม 1,500 บาทครับมีตำนานครับบิ๊กอุบลนี่จะผสมให้พี่น้องเฮาแต่18 เดือนครับ19 เดือนครับ ป่านนี้พี่น้องเลยว่าเจ้าคือสมถือแม่สมใหม่เนี่ยเทื่อผมไปได้ดัง ผมก็จะสมราคานี่ครับผมก็เลยบ่ตว ตกตาเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาครับก็ได้รับปากเพิ่นเท่าคู่มือนี่ครับสม 1,500 บาทครับบิ๊กอุบลครับผม
อ้าวสวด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 ให้พี่ผู้บนผู้ใดอยากเสื่องพันหาเนี่ยไปหาเพิ่นเด้อ
เจ้าปีใหม่ มาเลย